สวัสดีครับชาวสนุกวันนี้นะครับ อยู่กับมิกในช่วง two minutes with Mix ครับผม
บอกฉายาที่เพื่อนเรียกล่าสุด
ฉายาอะไรคะ ฉายาอะไรคะ
มิกจิ๋ว
ไปค่ะ
คำพูดติดปากช่วงนี้
เร็วกว่านี้ค่ะ
เร็ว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 
เฮ้ยอะไรวะก็คือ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 
ก็คือก็คือก็คือ ไปค่ะ
บอกกรุ๊ปแชทของคุณมาสามกรุ๊ป
กลุ่มแชทชื่ออะไรคะ
เอิร์ธมิก
มีอะไรคะ
ไม่เรียกอีกสามกรุ๊ปอีกสองอีกสองอีกสอง
โอ้ยอะไรวะเคสจบ
เคสตบ
หนึ่ง
ซี ยู เอส แปดหนึ่ง
โอเคไปค่ะ
บอกชื่อเบอร์โทรล่าสุดที่จำได้สามชื่อ
หนึ่งโอ้ยพูดได้ศูนย์เก้า
เมมว่าอะไรเมมว่าอะไรเมมว่าอะไรบ้าง
มา มิกซิล
มิกซิล
มิก <laughs> พูดไปแล้วด้วยตัดออกนะเมื่อกี้ mixxiw แม่ป้า
อ่า
โอเค
เรียงลำดับความดื้อของแมวตระกูล
สม
สม
สมควร สมหมาย สมศรี สมพร
แมวสมตัวไหนที่ใกล้เคียงกับมิกมากที่สุด
สมควร
ถ้าได้ไปรายการถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส อีกครั้งคุณจะ
คุณจะ
จะ
ขับรถเองกับมือเลยล่ะ จริงรอบเนี้ย
<laughs> ถ้าต้องไปรักษาเพนกวินที่ขั้วโลกเหนือคุณจะ
คุณจะ
ไม่ไป
เก้าค่ะ
ถ้าเออถ้ามีแฟนจะตามใจแฟนหรือจะอยากให้แฟนตามใจ
ตามใจแฟน
อ่า นิสัยที่รู้ว่าไม่ดีแต่ก็เลิกไม่ได้
อะไรคะ
หิว
ขอเพลงที่ตรงกับตัวเองในช่วงนี้
ลอสตา
ขวัญชิ้นล่าสุดที่ซื้อให้คนอื่นคืออะไรซื้อให้ใคร
ซื้อให้
เสื้อบาเลนเซียกาให้พี่เอิร์ธ
โอ้
สิบสามค่ะ
ถ้าสั่งอาหารแล้วออเดอร์ผิดจะให้ทำใหม่หรือ หรืออะไรหรืออะไรเอาจานเดิม
เอาจานเดิม
จานเดิม
อ๋อ
โอเคทำไมอะ
ไม่ต้องถาม
เอ้ย
<laughs>
ถามแล้วตอบแล้วค่ะไปค่ะ
อยากรู้ โอเคขอหนึ่งวิธีคลายเครียดที่ใช้แล้วได้ผล
หลับครับ
โอเคขอดอกไม้หนึ่งชนิดที่แทนตัวเรา
กุหลาบสีแดงกำมะหยี่
อ่าทำไมต้องกลับไปโอ๊บไม่ถาม
สิบหกค่ะสิบหกค่ะเร็วค่ะ
ไม่ถามไม่ต้องถามแล้วค่ะ
บอกประโยคเด็ดละครไทยที่ไวรัลหนึ่งประโยค
อะไรวะ
หนึ่งประโยค
ก็กูไม่ใช่สิ้นไรไม้ตอกอย่างวันนี้กูจะเป็นพยานหน้าหมื่นเนี่ยอะไรวะแล้วเกียรติเดี๋ยวฉันก็มานะกูก็ลูกเอ้ยวันนี้กูจะสะพ้ายเออนั่นแหละ
กูก็ไม่ได้สิ้นไรไม้ต่อ
วันหนึ่งกูก็เป็นไทย รังเกียจเดียดฉันกูปานั้น กูก็ลูกพญานาหมื่นมึงให้กูเงียบปากงั้นหรือ ฮะ อีปีก
สรรพนามที่มีความหมายว่าอยู่มาห้าคำ
อยู่สรรพนามที่มีคำว่าอยู่
เธอแกเตง เออ
เธอแกเต็งอีกสองอีกสอง
อะไรวะ มึง
ได้ค่ะ
อีกหนึ่งหนึ่ง
ยูยู
โอเคบอกเพลงโปรดของวง ไททศมิตร ร้องให้ฟังและเต้นให้ดูเออ
โคโยตีบนรถบิ๊กอัพ
สิบเก้าค่ะ
มาดูโคโยตีบนรถปิกอัพ
เพลงช้างมีช้างทั้งหมดกี่ตัวร้องออกมา
ช้าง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 ห้าตัว
จริงปะ
เออ ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
ยี่สิบค่ะสุดท้ายค่ะ
ขอท่าโพสสามท่าตาม character สมพรสมหมายสมมิก
ไปค่ะ
สมพรสมหมายอ่ะสมสมพร
สมหมาย สมมิก หมดเวลาค่ะ
อืม
โอเค
เฮ้ย
สองนาทีสี่สิบสี่